ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มครับมาอยู่ที่ บ้านรักกายนะครับบ้านรักกายตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มครับพามาเบิงงัวนะครับพามาเบิงงัวลูกผสมบราห์มันนะครับผม เป็นลูก ตัวนี้นะครับ เป็นลูกเจมบอนนะครับเป็นลูกเจมบอนนะครับเป็นลูกเจมบอนตอนนี้เขากะผสม ได้ผสมแล้วนะครับเนี่ยครับ เป็นตัวนี้เป็นลูกของเจมบอนนะครับเป็นลูกของเจมบอน ผสม CY 096นะครับ ผสม CY 096ไว้ได้เดือน1เดือนก็อีก9 มื้อนะครับ1เดือนก็อีก9 มื้อนะครับผสมวันที่8สิงหาคม2563นะครับเนี่ยครับ มีหลอดน้ำเชื้อนะครับแล้วก็มีใบผสมนะครับนี่ครับวันผสมนะครับ นี่ก็โปสเตอร์ของนะครับ นี่ครับผสม CY 096ไว้ได้1เดือนก็อีก10 มื้อแล้วนะครับผมส่วนโตเขานั้นเป็นลูกเจมบอนนะครับเป็นลูกเจมบอนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเจมบอนเป็น แบรนด์อีหยังแล้วก็โลโก้อย่างผมจำไม่ได้นะแต่พิมพ์เบิ่งใน YouTube ก็มีอยู่หรอกครับ พ่อพันธุ์บราห์มันซื้อเจมบอนนะครับก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ดังคือกันนะครับผม TK เจมบอน007บ่วะคือหยังวะประมาณนี้แหละครับที่เราแต่เราเป็นลูกเจมบอนนะครับผม นี่ครับเม็ดสีแดงเข้มนะครับเม็ดสีแดงเข้ม แผ่นหลังก็ดีนะครับแผ่นหลังกับเปียดีนะตะนอกสวยนะครับ จับมันข้อเช็ดก็ยังผมจับมันนะครับมันจะงั้น ดัน <laughs> มันยืนเดียว ครับเกาหลังมันจิกหลังมันนะครับ นี่ครับผม เป็นลูกเจมบอลนะครับผมผสม CY 096ไว้แล้วนะครับผม เบิ่งตะหนอกย่างดีนะครับพี่น้อง ตะหนอกเป็นตะหนอกตัวแม่ย่างงามนะครับ ตะหนอกโบสนะครับติดโบสเข้มนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บเบิ่งหางนะครับนี่ครับ เล็บนะครับ ยืนดีๆยืนดีๆลูก ครับอันนี้เล็บนะครับ เล็บขาหน้าขาหลังอันนี้ก็เป็นชีสนะครับชีสนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งบันไทยครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งบันไทยโอ้ปูหางยางงามนะครับพี่น้อง เกาหลังมันนะครับเอาไปเล็กเกาหลังมัน เกาแห้งๆรถมันจะได้ เฮ็ดดากัน นะครับผูหางครับเดี๋ยวมันผมติดคอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้เบิ้งนะพี่น้อง นะครับ โคนหางนะครับ
ขึ้นมาวันนี้นึงลูก
เดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับมันแคบเลยชี้ใช่ไหม นะครับอันนี้บันทายเขานะครับพี่น้องครับ อันนี้บันทายเขานะครับบันทายเขา
ก็ไม่ทำไมเราลุกข้างหลัง
นะครับบันทายเขาอันนี้ครับ ผูหางนะผูหางงามนะครับ ผูหางงามนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งภาพรวมนะพี่น้อง นี่ครับผู้ใดอยากได้ บามันที่มีสายเลือดแล้วก็ผสมแล้วนี่ก็ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เบิ่งภาพรวมๆนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาสอบถามเจ้าของได้นะครับเดี๋ยวถามราคาก่อนครับราคาเปิดเท่าไหร่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
เปิด 69,000
69,000 เปิด
19,000
69,000ใช่ไหมเปิดไว้ 69,000 บาทนะครับเปิดไว้ 69,000 บาทราคาคุยกันได้นะครับราคาคุยกันได้ นะครับดูครับดูตะหนอกกับแผ่นหลังนะครับเนื้อหนังก็ หนาใช้ได้นะครับหนาใช้ได้เม็ดสีแดงเข้มดีครับ เม็ดสีแดงเข้มเลย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับรายละเอียดชัดๆ เดี๋ยวให้ดูหน้า ไล่ไปทีละจุดเนาะ ดูหน้านะครับดูหน้าดูปากนะครับ อันนี้ปากเขานะครับ <laughs> อยู่เฉยๆแล้ว อันนี้ปากนะครับอันนี้ปาก อันนี้ใบหูเขานะครับใบหู
โอเค
ตานะครับตา ก้มลงนิดนึง เดี๋ยวให้ดูกระบาลนะครับ ให้ดูละเอียดนะครับให้ดูละเอียด ถ้าตัวนี้ทำเขามาก็จะสวยเลยนะครับเพราะว่าหน้าเขาสวยมาก หน้าสวยนะครับหน้าเป็นบามันเลย นะครับลูกเจมบอลนะครับแผงคอก็ใช้ได้นะครับหนามีความย่นนะครับมีความย่น
มันมา
จับมันเชิดหนาแล้วให้มันยืนดีๆนะครับ
ยิ้ม
พอเกาไว้เกาไว้ ถอยหลังอีกนิดนึงพอเกาตรงแผงคอมันนะ
พอเรา จะตกลกจะตกนั่น
ครับ นี่ครับผม เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ 69,000 บาทนะครับเปิดราคาไว้ 69,000 บาทถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
084
084
289
289
2075
2075 นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับพูดคุยสอบถามได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถ้า อยากได้ดูภาพเพิ่มเติมก็โทรมาได้เนาะ
โทรมาเลย
สามารถส่งให้ทางไลน์ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้รายละเอียดต่อรองราคาได้นะครับต่อรองราคาได้ เปิดไว้ 69,000 บาทนะครับเปิดไว้ 69,000 บาท ท่านใดสนใจจะมาดูตัวจริงก็มาได้นะครับที่บ้านละกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนบ้านกล้วยนะครับ ถ้ามาจากถนนมิตรภาพนะครับ ก็เข้าตรงที่เขียนว่าอะไรวะอบต.อะไรคือ
อบตเจ้าหอเนี่ย
อบต.จอหอเลี้ยวตรงอบต.จอหอเลยครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ครับนี่นะครับเนื้อตัวสวยนะครับดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อตัวสวยมากนะครับเนื้อตัวสวย พอละ สวยอ๋อเกาแผงคอนไว้เกาแผงคอนเลย <laughs> เอาเรียกเกาครับทู เจังสันแหละครับมันจึงจะบอกนั้น เนี่ยครับสวยนะครับสวยเม็ดสีแดงเข้มนะครับเม็ดสีแดงเข้มมาก ผู้หางก็สวยนะครับผู้หางสวย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะให้ดูเล็บนะเขายืนดีละ นะครับ เล็บเท้าข้อเท้าอะไรนะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับเม็ดสีแดงเข้มนะครับ เหลี่ยมตัวสวยมากนะครับตัวนี้เหลี่ยมตัวสวยมากเป็นลูกเจมบอลนะครับเป็นลูกเจมบอล นะครับ เนี่ยตะหนอกสวยมากนะครับตะหนอกถ้าใครจะซื้อวัวตัวเมียให้ซื้อตะหนอกแบบนี้ครับ ตามอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนคติของวัวบราห์มันเพศเมียเลยนะครับตะหนอกแบบนี้นะครับตะหนอกแบบนี้อันนี้รออายุอีกนิดนึงเนี่ยตั้งสวยมากเลยครับถ้าเลี้ยงดีๆอีกนิดนึงเนี่ย ให้มันสะสมอาหารไว้เนี่ยสุดยอดครับนะครับ
นี่ว่าเพิ่งจะเข่า20 เดือนนะ
ยังไม่ถึง2 ปีเนาะ
ยังเลย
ประมาณปีกว่าปีปลายๆนะประมาณปี ปลายๆนะครับประมาณ20 เดือนใช่ไหมครับ
20 เดือน
ประมาณ20 เดือนนะครับ นะครับ โบทเข้มนะครับโบทเข้มข้อขาดำนะครับข้อขาดำ นะครับ
คอดำหูดำ
นะครับข้อขาดำอยู่นะครับข้อขาดำอยู่ ขอบหูมีดำนะครับขอบหูดำขีบดำนะครับ ปากดำสนิทนะครับ เนี่ยครับหน้าตาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังนะครับ อะไรลูกเชื่องนะครับเชื่องผมจับได้นะครับเห็นไหมครับเชื่องมาก นะครับแผ่นหลังกว้างมากเลยเห็นไหมครับ แผ่นหลังกว้างมากนะครับแผ่นหลังกว้างมาก ตัวนี้ครับ ผสมพ่อนี้ไว้นะครับเนี่ยครับ096เดี๋ยวดู นะครับ ผสม CY 096ไว้นะครับผสม CY 096ไว้ ผสม CY 096ไว้นะครับผสมวันที่8สิงหาคม2563นะครับ มีหลอดน้ำเชื้อนะครับชัดเจนนะครับ ครับผมก็ได้ประมาณ1 เดือนกับอีก9 วันนะครับ1 เดือนกับ9 วันเพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้17
17นะ17 กันยานะครับวันนี้วันที่17 กันยา นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเบอร์โทรอีกรอบครับผม
084
084
2 289
289
2075
2075นะครับมาถ้าท่านใดชอบวัวตัวนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับผม เปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับราคาคุยกันได้เนาะ ราคาคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ของซื้อของขายชอบนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ยินดีนะครับคุยกันได้นะครับสอบถามกันได้ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัววัวสอบถามเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรอีกรอบครับผม
084
084
289
289
2075
2075นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้หรือจะโทรได้ที่หรือจะมาดูตัวจริงได้ที่บ้านละกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับ มาดูตัวจริงได้นะครับมาดูตัวจริงได้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจาก เมืองโคราชนะครับอยู่ในเมืองโคราชนั่นแหละ นะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับเม็ดสีแดงเข้ม ถ้าท่านใดชอบวัวสีแดงเข้มก็ตัวนี้นะครับโอเคนะครับใช้ได้นะครับเป็นลูกเจมบอลนะครับ ตัวเขาก็ผสม CY096 ไว้แล้วนะครับ ดูตะหนอกครับตะหนอกสวยมากเลย ผมชอบตะหนอกมาก หายากนะครับวัวตัวเพศเมียตะหนอก สวยแบบนี้หายาก ให้ดูภาพรวมนะครับให้ดูภาพรวมเผื่อท่านใดสนใจตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวให้ดูจิมอีกรอบ ให้ดูจิม นะครับ จิมเล็กสวยนะครับจิมเล็กสวย
น่าจะติดมั้ง
ฐานนมสีเต้านะครับฐานนมสีเต้า
ที่จะขาดที่จะขาดตลอดแล้วจิ้มเราหายเนี่ย
นะครับผม สวยนะครับโอเคนะครับถ้าท่านใดชอบก็ติดต่อคุณประมวลได้เลยนะครับเบอร์โทรอีกรอบครับฝากทิ้งท้าย
084
084
289
289
2075
2075นะครับถ้าท่านใดสนใจก็รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมโทรสอบถามเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ลองหายเลย